เฉลิมประถมบรมราชานุสรณี เฉลิมศักดิ์ จักรี มงคลสมัย เฉลิมคุณอดุลยวิเศษ ประเทศไทย เฉลิมกษัตริย์ วัฒนชัย วิไลราม เฉลิมพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลก เฉลิมสโลก ภูลพิพัฒน์ รัฐสยาม เฉลิมทศสมนาถ องค์อาจนาม เฉลิมงาม กีรติ จักรีวงศ์ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ข้าพระพุทธเจ้า หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์